สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมด้วย
ะ
brand ambassador หญิงทิติการมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่หมู่หนึ่งครับบ้านท่าโสมนะครับตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่นี่ครับเจ้าของสวนเขามีพื้นที่อยู่5ไร่เขาเรียกว่าสวนผสมหรือสวนเอื้ออาทรเธอนั้นปลูกทุเรียนทั้งนกหยิบแล้วก็กระดุมนะครับพร้อมทั้งหมอนทองและที่สำคัญเธอก็ยังมีมังคุดนะครับและก็ลองกองอีกด้วยปรากฏว่าในอดีตนั้นเธอบอกว่าสวนแห่งนี้นะครับทำให้เธอนั้นหัวใจแทบสลายและเธอก็มาพบกับ3เกลอเวอร์แพนที่เรียกกันว่าทำให้เธอนั้นมีความสุขกับการทำสวนตอนนั้นเครียดมากเลยเพราะสวนไม่สามารถจะเจริญเติบโตตามปรารถนาได้ทั้งผลผลิตของเธอนั้นนะครับเรียกกันได้ว่าไม่มีเลยเธอเครียดหนักเครียดหนักจนเจอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์วันนี้ครับเธอบอกว่าพอมีสูตรใหม่เธอก็ใช้ต่อเนื่องมาครับเข้าปีที่4ที่5แล้วก็ว่าได้เธอบอกว่าโอ้โหสูตรใหม่ของเธอนี่ใช้ไรดีเหลือเกินนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนของเธอครับคนอื่นเขาทำสารนะครับออกดอกมาก่อนออกผลมาก่อนแต่ของเธอขนาดนี้ครับออกทีหลังก็จริงแต่ผลผลิตของเธอนั้นเท่าเทียมกับที่เขาทำสารก็เรียกได้ว่าผลหนักผลใหญ่ผลโตเท่าเทียมกันเพราะ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ไรอย่างนี้เธอก็บอกว่าอยากจะบอกพี่น้องกับนักการเกษตรว่าไม่ต้องเครียดกับการทำเกษตรอีกต่อไปแล้ววันนี้ครับมาพบกับเจ้าของสวนที่เรียกกันว่าสวนผสมสวนเอื้ออาทรและ
กระดุม
brand ambassador หญิงทิติการครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านแรกเจ้าของสวนช่วยบอกด้วยเถอะครับเป็นอย่างไรชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อประนอมนิยมการหรือพี่หนิวค่ะ
พี่หนิวนะครับที่
ค่ะ
brand ambassador ครับ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ หญิงทิติการค่ะ ในนามของ brand ambassador ของบริษัท World Class Innovation ค่ะ
ครับผมวันนี้ครับพี่หนิวครับตอนต้นผมได้เกริ่นไปว่าที่นี่มี5ไร่
ค่ะแปลงนี้ 5 ไร่
เป็นสวนแปลงนี้5ไร่นะครับเป็นสวนประเภทไหนครับ
ค่ะ เป็นสวนผสมค่ะ
เป็นสวนผสมนะครับ
ค่ะ
ผสมด้วยอะไรบ้างครับ
ผสมด้วยมังคุดลองกองก็ทุเรียนนะคะ
ทุเรียนมีกี่สายพันธุ์ครับ
ทุเรียนก็มีกระดุมนกหยิบแล้วก็หมอนทองค่ะ
โอ้หมอนทองนี่เห็นต้นเนี่ยต้นสูงใหญ่นี่อายุกี่ปีครับเนี่ย
40 ปีก็มีค่ะ10 ปีก็มีใหญ่สุดคือ40 ปี
40 ปีนะครับ
ใช่ค่ะ
มังคุดนี่อายุกี่ปีครับนี่ที่เห็นนี่ครับ
มี20 กว่าปีก็มีค่ะแล้วก็ปลูกพร้อมทุเรียนก็มีค่ะ
20 กว่าปี โอ้
แล้วตัดยอดออก
40 กว่าปีก็มี
ใช่ค่ะตัดยอดตัดข้างลองกองประมาณ20
แล้วลองกองล่ะครับ ลองกอง
ปีได้
ก็ถือว่าเป็นสวนเก่าแก่เลย
ใช่แม่ปลูกไว้
ครับผม
ค่ะ
พี่นิวครับผมมาถามนิดนึงเผอิญทราบมาว่าตอนนั้นก่อนที่จะเจอผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์สามเกลอเนี่ยนะครับรวมทั้งหญิงเกษตรเนี่ย ตอนนั้นน่ะเมื่อ 4-5 ปีก่อนนั้นน่ะ พรรคพวกพี่หนิวบอกว่าพี่หนิวมีอาการที่เรียกว่าเครียด
อืมใช่
ไม่ทานอาหารไม่คบค้าสมาคมใคร
ไม่ครบเลยป่วยเลย
ไม่อยากเจอคนครับ
ใช่
แล้วหมอก็ไม่ได้ลงความเห็นว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
หมอบอกเครียด
บอกเครียดความเครียดมันเกิดจากอะไรครับพี่หนิวครับ
ความเครียด เครียดจากทุเรียนเนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยประมาณตอนนั้นก็ประมาณ30กว่าปีเนาะมันตายอย่างแปลงสวนบนอ่ะเราก็เลื่อยมาทำเตียงแล้วมันไม่จบอ่ะมันตายไปเรื่อยตายไปเรื่อยอย่างเงี้ยเราไม่รู้จะรักษาด้วยอะไรไงเราลองหมดแล้วมันไม่หาย
มันตาย ด้วยโรคอะไรครับ
ไฟท็อปมั้ง
ไฟทอปนะครับ
ใช่ตายท้องกลมมีอะไรแบบเนี้ย
อ๋อขนาดออกลูกก็ตาย
ใช่เลย
ก็ยังความเรียกว่าเศร้าเสียใจมาสู่เรา
ใช่
เราอยู่อย่างนั้นน่ะเราทมทุกข์อยู่อย่างนั้นนานไหมครับ
ประมาณเกือบ2 ปีนะเกือบ2 ปีเลยแหละจนทางเรามาเปิด YouTube ดูไปเรื่อยผลิตภัณฑ์หนึ่งอ่ะมันไม่ตอบโจทย์เราคืออันนี้รักษาโรคได้แต่ทำอะไรไม่ได้เงี้ยมันมีข้อจำกัดเนาะแต่พอไป search ดูคู่หูอ่ะรักษาต้นได้รักษาโรคได้ทำลูกได้จบครบหมดเลยตั้งแต่ต้นเล็กต้นโตคือครบเลยเราก็เลยโทรไปหากมลชัยจำค่ะ
อ๋อไปหาพี่หนู
ใช่ ใช่ค่ะ
จากนั้นเราก็รู้ว่าเราอยากได้สิ่งที่มาปรนนิบัติต้นไม้ของเราให้ครบถ้วน
ค่ะ ใช่
โดยไม่ต้องซื้อหลากหลายถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วความระทมทุกข์นั้นได้หายไปไหมครับ
ใช้มาครึ่งนึงแล้วก็หยุดไปเพราะว่ามันมังคุดบอกไม่ให้ใช้ยาเคลือบนะเราเอ้ยมังคุดมันต้องใช้ยาเคลือบเนี่ยเราก็หยุดใช้ไปก็กลับไปใช้แบบเดิมมันก็ป่วยอีกแล้วก็เลยโทรกลับไปหาหนูอีกว่าหนูยังจำพี่หนิวได้ไหมแล้วก็พาเขาขึ้นไปดูแปลงบนเนาะที่เรื่อยอ่ะเขาก็มาดูแล้วก็ใช้ตั้งแต่นั้นมาเรื่อยมาเลยโดยที่พี่ไม่ใช้อะไรเลยพี่ก็ใช้คู่หูตัวเดียวเลย
ครับ อ๋อ
บวกแค่ยาลายาแมลงจบตามของเขาที่เขาให้ใช้เลยต้นไม้มันก็ฟื้นไปเรื่อยๆอ่ะเปิดหน้าต่างอย่างที่บ้านเงี้ยเปิดหน้าต่างช่วยโอ้โหต้นมันแบบสวยอะไรเงี้ยเราก็เหมือนมันมีความสดชื่นแล้วอ่ะ
ความรู้สึกซึมเศร้าความรู้สึก
หายไปเลย
เหงาหงอย
หายไปเลย
ไม่อยากเจอคน
ใช่
ทีนี้เป็นไงครับ
มันรู้สึกใช่มันรู้สึกปกติแล้วอ่ะมีความสุข
อยากเจอ กลับมาปกติใช่ไหมครับ
ใช่มันฟื้นเลย
ความสุขนั้นกลับมาแล้ว
ใช่เลยค่ะ
เรากลายเป็นอยากเจอคนเพื่อจะบอกข่าวดีเอาล่ะครับปีนี้เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์
อืม ใช่ ปีที่น่าจะปีที่5เพราะใช้ตอนองศาเกิดอ่ะ
นี่นะฮะ
ใช่
นี่คนที่เกิดมาพร้อมกับสามเกลอเลยน้ององศานะครับแล้วเราใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอสูตรใหม่เนี่ยมาใช้อย่างไรกับสวนเอื้ออาทรของเราตรงนี้ครับ
ใช่ ใช่ ก็ใช้ตามสูตรของเขาเลย1ชุดต่อน้ำ 1,000 ลิตรแล้วก็เติมแค่ยาลายาแมลงยาเคลือบไม่ใช้ตัวอื่นไม่เติมเลย
แค่นั้นนะครับ
ใช่
แล้วในทุเรียนเนี่ยได้ข่าวว่าในสวนนี้ไม่ใช้เคมีเลยตั้งแต่5 ปีมาแล้วคือหมายว่าไม่ทำสาร
ไม่ทำสาร
ครับไม่ทำสารที่จะทำให้ลูกออกดอก
ทำโศกทำโศกด้วยคู่หู ทำโศกคู่คือเบิ้ล2 เท่า
อ๋อทำให้เขาเครียดอ๋อ
เครียด โดยสูตรของคู่หูเลยโยกสูตรเอาเฉยๆอ่ะค่ะ
วิธีทำโศกด้วยโคหูเพื่อกระตุ้นให้มันเกิดตาดอกถูกไหมครับ
ใช่ใช่เพื่อเกิดความเครียดให้
ให้เกิดความเครียดแล้วจะได้ออกดอกออกผลให้เรา
ใช่ใช่ค่ะจริงๆเราเครียดนะไปดูของคนอื่นเขาออกแล้วอะแต่ที่เนี่ยยังไม่ออกแต่พอถึงเวลามันมาเองโดยแบบมันออกพึบเองโดยธรรมชาติเลย
ในฐานะที่ว่าบางคนเขารุ่นใหม่เขาเพิ่งมาเจอเราเนี่ยมันรุ่นเดิมที่ทำการเกษตรมานานเรามองยังไงครับกับผลิตภัณฑ์สามเกลอ
พี่ว่าสามเกลอมันเหมือนเพียงพอกับที่ว่าต้นไม้เขาต้องการเนาะไม่มากเกินไม่น้อยเกินมันพอดีอ่ะต้นไม้ใช้แล้วมันเหมือนสดชื่นอ่ะ มันเหมือนกับว่าอย่างเราจะให้เขาออกดอกเราให้เขาเครียดพอเครียดเสร็จเราก็ถอยไปเป็นสูตรปกติพอออกดอกเราก็ถอยเป็นสูตรปกติแล้วเราใช้ไปเรื่อยๆสม่ำเสมอมันจะแตกใบอ่อนจริงแต่มันไม่แตกแบบรุนแรงอ่ะแตกไปแก่ไปลูกก็โตไปถึงแตกใบอ่อนก็ออกดอกนะ
อ๋อ
มันปกติอ่ะ
ทุเรียนเนี่ยที่เมื่อกี้บางท่านเนี่ยเขาทำสาร
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าพอทำสารเสร็จเขาออกดอกคราวนี้ออกผลแล้วแต่ของเราตอนนั้น
เขาออกดอกเรายังไม่เป็นอะไรเลย
มันยัง แล้วพอตอนนี้เห็นว่าผลผลิตของเราไปเท่าเทียมกับคนทำสารมันยังไงครับ
ถ้ามันผลเท่าเทียมกันแต่อายุการเขาจะแก่กว่าเราเขาจะออกก่อนเราหน่อยนึงแต่ทรงอะไรเงี้ยมันดูมันเหมือนใกล้เคียงกันเลยไหม
พี่หนิวครับตรงนี้ในส่วนของทุเรียนเราก็เห็นว่ามันออกดอกออกผล ตามที่ต้องการเลยจุใจเลยถึงขั้นต้องแต่งออก
ใช่ ใช่
และในส่วนของมังคุดล่ะครับ
มังคุดก็เหมือนกัน เวลารดน้ำทุเรียนช่วงแรกๆเราก็จะปิดมังคุดก่อนเรารดน้ำครั้งหนึ่งเราก็พ่นโดยคูหู2เท่าไปครั้งหนึ่งแล้วเราก็ทิ้งน้ำเลยปิดเลยพอเดี๋ยวเห็นมันโซที่เราก็ขึ้นน้ำแล้วก็พ่นปกติไปมันก็ออกมาเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยค่ะ
คำว่าเท่าที่เห็นตรงนี้นะครับใช้มาแล้วมันแปลกแตกต่างเรื่องของไฟเลี้ยวหรือเรื่องของใบเรื่องของอะไรช่วยอธิบายผมนิดนึงนะครับพี่หนิว
ไฟเลี้ยวมันก็เลี้ยงได้นะแต่อันนี้ไม่ค่อยมีไฟเลี้ยวไม่รู้ด้วยฟ้ามันออกเหมือนสม่ำเสมอไฟเลี้ยวมีน้อยแต่มันก็เหมือนโตไปด้วยกันได้นะไม่มีการเบียดกันมากอ่ะ
อ๋อมันก็โตไปด้วยกันก็สามารถ
มันจะ ใช่มันไม่ตกไซส์เกินอ่ะ
อ๋อแต่ก็ไม่ตกไซส์มาก
ใช่
แล้วไอ้ตัวใบเป็นยังไงบ้างครับว่า
ใบก็จะแก่เร็วเวลาออกใบอ่อนมาก็จะใบใหญ่ใบแก่เร็วเงี้ยถึงออกลูกมาแม้แตกใบอ่อนฉีดไปก็จะแก่อย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องไปเติมแมกนีเซียมไม่ต้องไปเติมอะไรเลยอ่ะ
เราไม่เติมเพราะเรามั่นใจว่าของเราครบถ้วน
ครบแล้วตั้งแต่สูตรเก่ามาพี่ก็ไม่เคยเติมนะ
อันนี้ ไม่เติมนะครับ
ไม่เคยเติมเพราะเขาบอกไม่เติมเราก็ไม่เคยเติมเลย
ไม่เติมแล้วลองกองก็เห็นว่ามีเยอะแยะเนี่ยนะครับลองกองเนี่ยดูแลยากไหมครับในทั่วไปโดยที่
ลองกองไม่ยากเวลาเราพ่นเราก็พ่นไปหมดเลยไงแค่แต่งดอกแล้วก็ทิ้งไปเลย
ลองกองของเราเนี่ย
ผลพลอยได้แค่นั้นเองอ่ะ
ผลไปได้นะฮะ
เพราะว่าคอนเข้าไปกระปุกอะไรไม่ได้อยู่แล้วแม่ปลูกไว้เราก็ไม่อยากคอนออกแค่นั้นแหละ
ก็ถือว่าอยู่อย่างนี้
ใช่
เป็นที่ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่
ใช่
เป็นพลังจิตของนักการเกษตรที่เรียกว่าตั้งแต่บิดามารดาของเราปลูกร่างสร้างไว้
คนแก่เขาก็จะบอกว่าไม่ให้คนเขานะอะไรประมาณนี้
ขอให้ฉัน มีความสุขอยู่กับสิ่งที่ฉันทำมาถูกไหมครับอันนี้ก็ถือว่าสานต่อจากคุณพ่อคุณแม่มาวันนี้พี่หนิวในฐานะที่เลยตรงนั้นมาโค้งของความรู้สึกที่ย่ำแย่กับชีวิตทางการเกษตรกับวันนี้เราเลยโค้งนั้นมาแล้วนะครับมาพบกับเส้นชัยอันเป็นความสุขของเราพี่หนิวอยากจะบอกพี่น้องการเกษตรยังไงครับ
ค่ะ ก็อยากบอกก็อยากชวนให้มาใช้คู่หูเนาะว่าคู่หูใช้ได้ใช้ง่ายแล้วก็ลดต้นทุนเพียงแค่ว่าใช้ให้มั่นใจอ่ะอย่าสลับไปสลับมาหรือว่าอย่าแค่ว่า ลองใช้ดูเงี้ยใช้เลยใช้100ก็ได้100ใช้ 100% ได้ 100% จะเห็นตามผลผลิตที่ออกมาเลยต้นไม้จะยืนยันเราเองเลยมังคุดลูกโตเบ่งพูดีแตกใบอ่อนมาก็แตกแก่แตกแก่แล้วมันได้หมดอ่ะเป็นโรคก็แห้งหายดินอะไรเงี้ยก็ใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรก็ซื้อมาใส่
ก็ถือว่ามีความสุขในลักษณะที่ เราเลยตรงโค้งของความนะครับอ่อนด้อยทางความรู้สึกไปแล้วถูกไหมครับและวันนี้ความเข้มแข็งทางความรู้สึกเราก็กลับคืนมาน้องหญิงครับในฐานะที่น้องหญิงได้เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่พี่หนิวได้พูดถึงเนี่ย
ค่ะ
น้องหญิงมองว่ายังไงครับว่าสิ่งที่เราเห็นเหมือนกันพร้อมๆกับที่พี่หนิวบอกเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างครับน้องหญิง
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยหญิงที่เห็นหญิงเงียบๆคือหญิงตั้งใจฟังพี่หนิวนะคะแล้วก็คิดภาพตามแล้วก็รู้สึกตามไปด้วยในสิ่งที่หญิง รู้สึกและอยากจะพูดนะคะก็คือนอกจากความมั่นใจไว้ใจแล้วก็วางใจต่อผลิตภัณฑ์คู่มหัศจรรย์ของเราแล้วนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่หญิงรู้ได้เลยนั่นก็คือ นอกจากคู่มหัศจรรย์ของเราเนี่ย รักษาต้นไม้ได้แล้ว ยังรักษาใจของเกษตรกรไทยได้ด้วยตรงนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะถ้าต้นไม้ดีผลผลิตดีทุกอย่างดีตามจิตใจมันก็ชุ่มชื้นไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจมันห่อเหี่ยวมันสิ้นหวังมันท้อแท้เหมือนกับ
หลายคนด้วย จริง อืม ใช่ อืม อืม
ที่พี่หนิวเคยเป็นลองเปิดใจมาใช้คู่มหัศจรรย์ของเราดูนะคะแต่
ใช่ อืม
ของดีก็ย่อมมีของลอกเลียนแบบเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นค่ะถ้าอยากที่จะได้ผลผลิตอย่างเต็มร้อยนะคะต้องใช้ของเราที่เป็นของแท้เท่านั้นค่ะจากบริษัท
อืม
World Class Innovation เท่านั้นค่ะ
น้องหญิงได้กล่าวได้เสร็จสิ้นกระบวนความของความเครียดของชาวสวนของความที่เรียกกันว่าความสุขลดน้อยถอยลงวันนี้ได้เติมเต็มความสุขนั้นอย่างยั่งยืนมีพลังเดินต่อไปพร้อมๆกันกับ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมที่เรียกว่าใช้ไรที่สุดของโลกใบนี้นะครับเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยครับที่คงไว้ซึ่งคุณภาพคุณค่าอันทรงพลานุภาพที่ทำให้เกษตรกรไทยนั้นสู่ความยั่งยืนอย่างสมบูรณ์แบบวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่กับทุกๆสวนเพื่อความยั่งยืนอย่างสมบูรณ์แบบของหัวใจเกษตรกรที่เต็มเปี่ยมครับวันนี้ลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ